แน่นอนนี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณที่สร้างจากเรื่อง Siamese Campaign Against Laos ที่ฉันแต่งไว้ให้ก่อนหน้านี้ ฮุกนี้จะเน้นความลึกลับความเข้มข้นและปูทางสู่จุดพีคของเรื่องพร้อมคำชวนดูและ call to action ที่แข็งแรงสุดๆ แผ่นป้ายบอกฉากฮุกสำหรับเปิดวิดีโอใช้เสียงเข้มขรึมสไตล์ cinematic ถ้าคุณเคยเชื่อว่าสงครามจบลงเมื่อเสียงปืนเงียบ คุณอาจยังไม่รู้ว่ามีคำสาบานบางอย่างที่ยังไม่เคยถูกลบล้าง กลางป่าลึกของไทยลาว ใต้พื้นดินเงียบงัน มีคำสัตย์จากอดีตที่รอวันที่ใครบางคนจะปลุกมันขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่ง เดินเข้าไปในความลับที่ไม่มีใครกล้าแตะ เขาจะเลือกความสงบหรือเปิดกล่องแห่งสงครามอีกครั้ง ไฟสัญญาณของรถตำรวจจุดเปลี่ยนกำลังเริ่มต้นตอนที่เขาได้ยินเสียงกระซิบแรกจากใต้แผ่นดิน และคุณจะไม่มีวันเดาได้ว่ามันพาไปถึงจุดไหน ชี้มือลงถ้าอยากรู้ว่าอะไรคือพลังที่สามารถเปลี่ยนแผ่นดินได้ทั้งผืน และชะตาของเด็กคนนี้จะเป็นอย่างไร ดูให้จบแล้วคุณจะเข้าใจว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ตายไปกับอดีต กระดิ่งอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าลึกลับเข้มข้นแบบนี้อีก บอลลูนที่ใช้แสดงว่ากำลังพูดอยู่และคอมเมนต์ไว้ว่าคุณอยากฟังตำนานลับเรื่องไหนต่อไป หมายเหตุสำหรับคุณ ฮุกนี้เหมาะสำหรับเปิดวิดีโอใน สามสิบ วินาทีแรก สามารถใส่เสียงประกอบที่ตึงเครียด Suspenseful Music พร้อมภาพพื้นหลังจากฉากกลางป่าหมู่บ้านไทยโบราณ หรือเงาคนยืนหน้าบันไดโบราณ เพื่อสร้างอารมณ์ให้ลุ่มลึกและน่าติดตามมากขึ้นครับ ถ้าคุณต้องการเวอร์ชันย่อสำหรับ thumbnail หรือ intro สั้นๆ ก็แจ้งได้นะครับ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องไปทั่วหมู่บ้านชายแดนที่ชื่อว่า บ้านเวียงคำ เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ชายคามองออกไปยังท้องทุ่งที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา เขาชื่อ เอกชัย ลูกชายของทหารเก่า ผู้ซึ่งมีความลับฝังอยู่ในอดีตของแผ่นดิน คืนนี้พ่อของเขานั่งเงียบๆหน้าเตาไฟ แววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและบางสิ่งที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง เสียงข่าววิทยุดังขึ้นเบา หาหะ สถานการณ์ชายแดนลาวตึงเครียดกองทัพสยามเคลื่อนไหวทางยุทธศาสตร์อีกครั้ง เอกชัยเงียบแต่ในใจเริ่มปั่นป่วน เขาจำได้ว่าเมื่อสองปีก่อนพ่อเคยหายตัวไปสามเดือน กลับมาในชุดทหารเปื้อนเลือดโดยไม่มีคำอธิบายใด หาหะ หมู่บ้านเวียงคำอยู่ห่างจากเมืองหลวงหลายวัน มันเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยบาดแผลจากอดีต ชาวบ้านที่เคยอาศัยอยู่ฝั่งลาวอพยพข้ามแม่น้ำโขงมาปักหลักอยู่ที่นี่ แต่ละคนต่างมีเรื่องราวที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง คืนนั้นขณะที่เอกชัยเดินเล่นริมแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆมาจากอีกฝั่ง เขาซ่อนตัวอยู่หลังต้นตะเคียนใหญ่ เงาร่างในชุดลายพรางสามคนแบกอาวุธข้ามน้ำมาอย่างเงียบเชียบ รุ่งเช้าเขารีบบอกพ่อ แต่พ่อกลับเงียบไม่แสดงความตกใจ ลูกจำไว้นะสงครามไม่ใช่แค่เรื่องของปืนพ่อพูดเสียงเบา แต่เป็นเรื่องของความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด ความรู้สึกสับสนในใจเอกชัยยิ่งทวี เขาเริ่มสังเกตเห็นผู้คนแปลกหน้าในตลาด คนขายผักที่ไม่เคยยิ้มชายแก่ที่ไม่ยอมสบตาใคร ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่มีคำอธิบาย จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายในชุดข้าราชการจากกรุงเทพมาถึงหมู่บ้าน เขามีแผนที่เก่าสีซีดและรายชื่อที่ไม่มีใครรู้จัก เรากำลังตามหาเอกสารที่หายไปในปฏิบัติการสยามลาวปีนั้น เอกชัยเริ่มรู้สึกได้ว่า ชื่อของพ่ออาจอยู่ในรายชื่อนั้น แต่ทำไมพ่อถึงไม่อยากพูดถึงอดีต ทำไมชาวบ้านถึงมองเขาด้วยสายตาแปลกไป ในคืนเดือนดับเสียงกลองโบราณดังขึ้นจากวัดเก่า มันคือสัญญาณลับที่คนรุ่นก่อนรู้ดี พ่อเดินออกจากบ้านโดยไม่พูดอะไรหายเข้าไปในความมืด เอกชัยเดินตามห่างๆไปจนถึงวัด ใต้ศาลาไม้ผูกเขาเห็นพ่อกำลังคุยกับชายชุดดำหลายคน กลางวงกลมมีห่อผ้าเก่าๆและแผ่นทองคำบางๆวางอยู่ เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากเงามืด หากของสิ่งนี้ตกไปอยู่ในมือผิดสยามจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เอกชัยเผลอทำกิ่งไม้หล่น เสียงแตกดังขึ้นทั่ววัดทุกสายตาหันมาทางเขา พ่อของเอกชัยหันมามองทันที แววตาเขาเปลี่ยนไปจากเดิมเย็นชาและเด็ดขาด ลูกมาที่นี่ทำไมเขาถามด้วยเสียงเคร่งขรึม เอกชัยกลืนน้ำลาย พ่อ นั่นมันอะไร พวกเขาคือใคร แต่ไม่มีใครตอบคำถามนั้น ชายชุดดำคนหนึ่งค่อยๆยื่นมือไปที่ดาบโบราณข้างตัว พ่อของเขาชูมือขึ้นเป็นสัญญาณ เขาคือเลือดเนื้อเชื้อเคื้อของข้า อย่าแตะต้องเขา บรรยากาศในวัดเงียบงัน เสียงแมลงกลางคืนดังขึ้นแทนคำพูด เอกชัยมองห่อผ้าอย่างหวาดหวั่น ในใจเต็มไปด้วยคำถาม ของที่อยู่ตรงหน้านั้นมันสำคัญขนาดไหน ถึงกับต้องแลกด้วยชีวิตของคนมากมายในอดีต ชายคนหนึ่งค่อยๆเปิดห่อผ้า แผ่นหนังโบราณเผยให้เห็นลายมือไทยโบราณ มีตราประทับของกษัตริย์ราชวงศ์เก่า นี่คือสนธิสัญญาเลือด ที่ไม่ควรมีใครพบเจอ พ่อหันมาหาเอกชัย ลูก ในสงครามระหว่างสยามกับลาวเมื่อสิบปีก่อน มีบางอย่างที่เราไม่เคยบอกประชาชน ข้าคือคนที่ถูกเลือกให้ปิดความจริงนั้น แต่ตอนนี้มันกลับมา เอกชัยรู้สึกขาแข็งพูดไม่ออก ทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อเริ่มสั่นคลอน ชายในชุดดำพูดขึ้นอีก ถ้าเอกสารนี้หลุดออกไป ข้าราชการระดับสูงจำนวนหนึ่งจะต้องตกจากอำนาจ และความขัดแย้งใหม่จะปะทุขึ้นทันที เสียงกลองจากวัดดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณจากอดีตที่ไม่มีวันเงียบ พ่อเดินไปหยิบแผ่นหนังขึ้นมา จ้องมองมันอย่างลังเล เอกชัย ลูกต้องเลือกระหว่างความจริงกับความสงบ เอกชัยสบตาพ่อ แต่ยังไม่ทันได้ตอบ แสงไฟฉายก็สาดเข้ามาจากทางเข้าวัด เสียงสั่งการกราดเข้ามา วางเอกสารลงท่านถูกแล้ว พ่อรีบผลักเอกชัยให้ล้มลงกับพื้น กระซิบที่ข้างหู หนีไปจำไว้ว่าสงครามยังไม่จบ เสียงปืนดังขึ้นสามนัด เสียงปืนดังก้องสะท้อนอยู่ในใจของเอกชัย ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วจนเหมือนหยุดนิ่ง เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆเห็นพ่อของเขาล้มลงกับพื้น เลือดไหลรินจากหน้าอกแผ่นหนังหลุดจากมือกลิ้งไปบนพื้นไม้ ชายชุดดำหลายคนวิ่งเข้าปะทะกับหน่วยที่เข้ามา เสียงปืนเสียงตะโกนและเสียงฝีเท้าดังกระหึ่มไปทั่ววัด เอกชัยกอดร่างพ่อไว้แน่น พ่ออย่าหลับนะพ่อ พ่อหายใจรวยริน มือที่สั่นเทายื่นมาจับมือเขา ลูกสัญญากับพ่อว่าอย่าให้พวกมันได้สิ่งนั้นไป เอกชัยน้ำตาไหลพรากเขาพยักหน้า พ่อยิ้มบางๆก่อนที่ดวงตาจะหลับลงอย่างสงบ เสียงปืนยังไม่หยุด เขาหยิบแผ่นหนังขึ้นมา รู้ดีว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเขา เขาวิ่งหนีออกจากวัดผ่านทางลับที่พ่อเคยสอนเมื่อยังเด็ก เส้นทางในป่ามืดสนิทมีเพียงเสียงหายใจและเสียงหัวใจของเขาเอง แต่เมื่อถึงลำห้วย เขาเห็นชายคนหนึ่งยืนรออยู่ คนที่เขาเคยเห็นในตลาดชายขายผักที่ไม่เคยยิ้ม ในที่สุดเจ้าก็เอามันมาชายคนนั้นพูดเสียงเรียบ เอกชัยชะงักทันที คุณเป็นใครคุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ชายคนนั้นยิ้ม แล้วชี้ไปที่แผ่นหนังในมือของเอกชัย นั่นไม่ใช่เพียงสนธิสัญญา แต่มันคือกุญแจที่จะเปิดประตูของอาณาจักรที่หายไป เอกชัยถอยหลัง แต่ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงใบไม้ไหวจากด้านหลัง ชายในชุดเครื่องแบบลาวโบราณยืนอยู่พร้อมดาบในมือ แววตาแน่นิ่งและทรงพลัง เจ้าคือทายาทของผู้เฝ้าความลับใช่หรือไม่ เสียงฟ้าร้องกึกก้อง แผ่นดินเริ่มสั่นเบา หาหะ เอกชัยยังไม่รู้เลยว่าการเดินทางของเขาเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เอกชัยหายใจแรงหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและดิน เขามองชายในชุดลาวโบราณด้วยความสับสน ทายาทงั้นหรือผมแค่เด็กบ้านนอกคนหนึ่งผมไม่รู้จักพวกคุณด้วยซ้ำ ชายผู้นั้นก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเขาคมกริบจนรู้สึกได้ถึงแรงกดดัน เจ้ารู้มากพอที่จะถือเอกสารนั้นไว้โดยไม่ไม่มือนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เอกชัยกำแผ่นหนังแน่นขึ้น ภาพพ่อที่นอนนิ่งกลางวัดยังติดตา เสียงสุดท้ายของพ่อยังคงดังก้องในหัว อย่าให้พวกมันได้สิ่งนั้นไป ชายขายผักก้าวขึ้นมาข้างๆชายชุดโบราณ เขาถอดหมวกที่ใส่มาตลอดสิบปี เผยให้เห็นรอยแผลเป็นที่ยาวจากหน้าผากถึงคาง ในศึกสยามลาวเมื่อสิบปีก่อนพ่อเจ้าคือหนึ่งในห้าเงา ข้าคือเงาอีกคนหนึ่ง และแผ่นหนังนั้นคือคำสาบานที่พวกเราทำไว้ใต้เลือดของนักรบสองแผ่นดิน เอกชัยเริ่มสั่น พวกคุณต้องการอะไรกันแน่ทำไมพ่อถึงไม่บอกผมเลย ชายชุดโบราณหยิบถุงหนังเล็กๆออกมาจากอกเสื้อ เปิดออกเผยให้เห็นเหรียญทองที่สลักรูปช้างสามเศียรและนาคราชล้อมรอบ เมื่อสามร้อยปีก่อนดินแดนแห่งนี้มีพันธะเลือด พันธะที่ผูกไว้ด้วยสัจจะของผู้นำทั้งสองฝ่าย แต่เมื่อผู้คนลืมสงครามก็กลับมา เสียงสัตว์ป่าไกลๆดังขึ้น บรรยากาศรอบตัวเอกชัยมืดมน เขารู้แล้วนี่ไม่ใช่แค่การหนีตายอีกต่อไป มันคือหน้าที่ที่เขาไม่เคยเลือก ถ้าเจ้าเลือกเดินทางนี้ ชายขายผักยื่นมือออกมา เจ้าจะไม่มีวันหันหลังกลับได้อีก เอกชัยเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะยื่นแผ่นหนังออกไป ถ้าการปกป้องความจริงต้องแลกด้วยทุกอย่าง ผมจะเดินไปกับมัน ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์จากเฮลิคอปเตอร์ดังลั่นเหนือยอดไม้ แสงไฟแรงกล้าสาดลงจากท้องฟ้ามืด เสียงประกาศดังก้องมาจากลำโพง ทุกคนที่อยู่ในพื้นที่วางอาวุธและยอมจำนน ท่านได้ละเมิดสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เอกชัยเงยหน้ามองแสงไฟ ลมหายใจแน่นขึ้น เขาพูดเบาๆกับตัวเอง นี่มันยังไม่จบใช่ไหม เสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ยังคงกรีดอากาศเหนือยอดไม้ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยปะปนกับกลิ่นดินเปียกฝน เอกชัยยืนกลางแสงไฟนั้นราวกับถูกเปิดโปงต่อสายตาทั้งโลก ชายในชุดลาวโบราณยืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่นิ้ว ขณะที่ชายขายผักก้มลงกระซิบข้างหูเอกชัย พวกเขามาช้าเกินไปทุกอย่างเริ่มแล้ว เสียงปืนดังขึ้นจากแนวป่าอีกด้าน กลุ่มคนในเครื่องแบบเริ่มกระจายตัว แสงเลเซอร์สีแดงสาดผ่านพุ่มไม้ไล่หาตัวเอกชัยและพวกเขา ชายชุดโบราณพยักหน้าให้ จากนั้นเขาก็ยื่นดาบเก่าแก่ให้เอกชัย อาวุธนี้เป็นของผู้เฝ้าสัญญามอบให้เฉพาะคนที่กล้าเผชิญกับอดีต เอกชัยลังเลอยู่ชั่ววินาที แต่เมื่อจับดาบในมือเขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็ก หาหะ ภาพในหัวปรากฏขึ้นราวกับฝัน เขาเห็นเมืองโบราณที่ถูกฝังใต้ดิน เห็นนักรบสองแผ่นดินยืนเคียงบ่าเคียงไหล่ เห็นเลือดหยดลงบนแผ่นหนังพร้อมคำสาบานที่ไม่มีวันลืม เสียงระเบิดลูกหนึ่งดังขึ้นใกล้แนวลำห้วย ต้นไม้หักโค่นลงตรงหน้าเปลวไฟเริ่มลุกลาม เอกชัยสะดุ้งแต่ยังยืนนิ่ง ชายขายผักยิ้มอีกครั้งก่อนพูดว่า เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่าประวัติศาสตร์มันไม่เคยเงียบ มันแค่รอคนที่จะฟังมันอีกครั้ง เสียงจากวิทยุดังผ่านเฮลิคอปเตอร์ เป้าหมายอยู่ในพิกัด พี แปด พร้อมปะทะหรือไม่ขอคำสั่งด่วน ชายในเครื่องแบบคนหนึ่งปรากฏขึ้นใต้แสงไฟ เขาคือคนที่มาเยือนหมู่บ้านเมื่อไม่กี่วันก่อน สีหน้าเปลี่ยนไปจากความนุ่มนวลเป็นเย็นชาและเฉียบขาด เขาชี้นิ้วมาทางเอกชัย เด็กนั่นคือกุญแจ อย่าให้เขาหนีไปได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม เอกชัยหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรงจนดังกว่าเสียงปืน มือที่ถือดาบแน่นขึ้น เขาหันไปมองชายทั้งสอง แสงไฟสะท้อนในดวงตา ถ้าอดีตมันยังคงอยู่ ผมจะเป็นคนแบกมันไว้เอง ทันใดนั้น พื้นดินใต้ฝ่าเท้าก็สั่นไหวเบา หาหะ เสียงลมหอบหนึ่งพัดผ่านป่า แผ่นดินเริ่มแยกออกอย่างช้าๆใต้จุดที่เอกชัยยืน ช่องลับโบราณเผยตัวขึ้นทีละนิ้ว สายลมเย็นเยือกพัดขึ้นจากความลึกที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงกระซิบบางเบาดังขึ้นจากข้างใน เสียงที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาเป็นร้อยปี เสียงกระซิบนั้นเหมือนมาจากหลายชีวิต สลับเสียงหญิงชายเด็กและเสียงที่ไม่อาจบรรยายได้ ลอยออกมาจากช่องแคบที่เปิดขึ้นใต้เท้าเอกชัย แสงสีฟ้าเรืองรองจากข้างในส่องขึ้นกระทบใบหน้าเขา ชายชุดลาวโบราณยืนสงบนิ่งดวงตาเปล่งประกายระคนเศร้า เจ้าคือคนแรกในรอบเจ็ดชั่วคนที่ได้ยินเสียงนั้น เสียงแห่งคำสัญญาของผู้เฝ้าดินแดนที่สาบสูญ เอกชัยค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ช่องลับนั้น เขามองลงไปเห็นบันไดหินที่ทอดยาวลงสู่เบื้องลึก ทุกย่างก้าวคือการเดินเข้าไปในอดีตที่ถูกลืม และทุกเสียงกระซิบยิ่งชัดเจน เอาเด็กออกมาเดี๋ยวนี้ เสียงตะโกนจากข้างบนดังขึ้น แสงเลเซอร์สีแดงกวาดลงมาทางพวกเขา กระสุนปืนเริ่มทะลุผ่านกิ่งไม้ใกล้ตัว ชายขายผักคว้าระเบิดควันโยนใส่แนวแสง ไปเอกชัยลงไปเดี๋ยวนี้ เอกชัยไม่ลังเลอีก เขากระชับดาบในมือแล้วก้าวลงบันได เสียงคำรามจากใต้แผ่นดินเริ่มดังกึกก้อง เหมือนบางสิ่งกำลังจะตื่นจากการหลับไหลอันยาวนาน เมื่อเขาเดินลึกลงไป กำแพงสองข้างเผยให้เห็นภาพวาดสีซีด เล่าเรื่องราวของสงครามโบราณระหว่างสยามกับล้านช้าง ราชาที่จับมือกันหน้ากองเพลิง ทหารที่ฝังแผ่นหนังใต้พื้นศิลา และสตรีผู้ร้องให้คร่ำครวญให้กับคำสาบานที่ไม่อาจลืม เขาหยุดมองภาพเหล่านั้น หัวใจเต้นรัวราวกับจะทะลุออกจากอก บันไดพาเขาลงสู่ห้องโถงใหญ่ เสาหินโบราณตั้งตระหง่าน กลางห้องมีแท่นศิลาสลักสัญลักษณ์เดียวกับบนดาบของเขา ราวกับทุกอย่างที่พ่อเคยปิดบังไว้กำลังจะเปิดเผยต่อหน้าต่อตา แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังตามมาในบันไดด้านหลัง เอกชัยหันกลับช้า หาหะ ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืด ใบหน้าคุ้นตาคือชายจากส่วนกลาง ข้าราชการที่เคยมาหมู่บ้าน เขาก้าวเข้ามาพลางปรบมือช้า หาหะ ในที่สุดเจ้าก็ทำให้ข้าไม่ต้องตามหาอีกต่อไป เสียงคลื่นพลังบางอย่างแทรกผ่านอากาศ แผ่นศิลากลางห้องเริ่มสั่น และบางสิ่งใต้พื้นหินนั้นเริ่มเคลื่อนไหว แผ่นศิลากลางห้องเริ่มสั่นสะเทือนจนฝุ่นผงเก่าแก่ปลิวว่อน เสียงหินครู่กับหินดังขึ้นช้าๆลึกและหนักแน่น บางสิ่งใต้พื้นกำลังตื่น เหมือนมันเคยหลับไหลมาหลายร้อยปีเพียงเพื่อรอจังหวะนี้ เอกชัยถอยหลังมือยังกำดาบแน่น เขาจ้องหน้าชายจากส่วนกลางที่ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้แท่นศิลา คุณต้องการอะไรกันแน่ เสียงเอกชัยดังชัดเจนท่ามกลางเสียงหินแตก ชายคนนั้นยิ้มอย่างเยือกเย็น ข้าไม่ต้องการแค่แผ่นหนังหรือดาบ ข้าต้องการสิ่งที่อยู่ใต้แท่นศิลานั่น มันคือพลังโบราณที่สามารถพลิกอำนาจทั้งภูมิภาค เปลี่ยนความจริงให้กลายเป็นตำนานใหม่ที่ข้าควบคุมได้ แสงสีทองสว่างขึ้นจากรอยแยก ลมหมุนวนรุนแรงปะทะรอบห้อง ภาพวาดบนกำแพงเริ่มเปลี่ยนรูปนักรบกลายเป็นเงาดำรูปพระราชากลายเป็นผู้ล้มตาย คำสาบานแห่งอดีตเริ่มส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด ชายคนนั้นยื่นมือไปที่แท่นศิลา แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัสมัน ดาบในมือเอกชัยกลับส่องแสงเรืองรองขึ้นเอง แรงสะท้อนบางอย่างผลักเขาถอยหลังโดยไม่ทันตั้งตัว ดาบนั่นมันเลือกเจ้าแล้ว เขาพึมพำอย่างไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น เอกชัยหายใจถี่ ร่างกายเหมือนถูกพลังบางอย่างไหลผ่าน เขาเห็นภาพซ้อนในหัว ภาพพ่อของเขายืนอยู่หน้าแท่นนี้ในอดีต ยื่นดาบเดียวกันนี้ให้นักรบผู้ถูกฝังพร้อมสัญญาเลือด จงเลือกผู้ที่ใจบริสุทธิ์ไม่ใช่ผู้ที่กระหายอำนาจ ทันใดนั้นเสียงกระแทกหนักดังก้องจากเพดาน ชายขายผักกระโจนลงมาจากทางเข้าด้านบนพร้อมชายชุดลาวโบราณ เอกชัย หยุดมันไว้ ห้ามให้เขาเปิดผนึกเด็ดขาด แผ่นศิลาเริ่มแตก รอยร้าวแผ่ขยายไปทั่วพื้นหิน จากรอยแยกนั้นแสงสีแดงดำค่อยๆพวยพุ่งพุ่งออกมา พร้อมเสียงคร่ำครวญที่เหมือนไม่ใช่ของมนุษย์ ชายจากส่วนกลางหัวเราะในลำคอ มันสายเกินไปแล้ว คำสาบานแห่งอดีตจะถูกเผา และผู้ที่ควบคุมพลังนี้จะไม่มีวันถูกลืม เอกชัยตะโกนสุดเสียง ไม่ นี่ไม่ใช่พลัง นี่คือคำเตือนจากอดีต แต่ไม่ทันที่เขาจะเข้าไปปิดผนึก พื้นแท่นศิลาก็พังลงในพริบตา และจากความลึกที่มืดมิดนั้น บางสิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนกำลังจะก้าวขึ้นสู่โลกอีกครั้ง เสียงจากเบื้องลึกดังขึ้นราวกับเสียงคำรามของสัตว์ยักษ์ย้าย แต่ไม่ใช่เสียงของสิ่งมีชีวิตอย่างที่มนุษย์รู้จัก มันเหมือนความเจ็บปวดของแผ่นดิน เสียงของคำสาปที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยความโลภของมนุษย์ จากรอยแยกใต้แท่นศิลา เงาดำขนาดมหึมาค่อยๆลอยขึ้น รูปร่างไม่ชัดเจนมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด คล้ายควันคล้ายเนื้อคล้ายเงาอดีตกองทัพที่ไม่มีวันหลับ เอกชัยยืนตะลึง ดาบในมือสั่นด้วยแรงบางอย่างที่เกินจะควบคุม ชายชุดลาวโบราณกระโดดเข้ามาดึงเขาไว้ อย่าจ้องตามันอ่านใจเจ้าได้ ชายจากส่วนกลางหัวเราะบ้าคลั่ง เขาเดินเข้าไปใกล้เงานั้น จงฟังข้าข้าคือผู้ปลดปล่อยเจ้า ข้าคือคนใหม่ของเจ้าจงมอบพลังให้ข้าเถิด แต่เงานั้นกลับหยุดนิ่ง จากกลางเงามืดมีแสงแดงพุ่งวาบออกมา เสียงหลายร้อยเสียงกระซ้อนกันเป็นคำเดียว เจ้าไม่ใช่เลือดแห่งคำสัตย์เจ้าเป็นเพียงความหลอกลวง เงาดำพุ่งเข้าหาร่างเขาในพริบตา เสียงกรีดร้องดังสะท้อนทั่วโถงศิลา ชายจากส่วนกลางล้มลงตัวบิดเบี้ยวดวงตากลายเป็นสีดำสนิท เอกชัยร้องเสียงหลง แต่ชายขายผักตะโกนกลับ มันยังไม่สมบูรณ์ถ้าเจ้าปิดผนึกเดี๋ยวนี้มันจะกลับลงไปได้ เอกชัยก็มองดาบในมือ แสงสีทองเริ่มรวมตัวกลางใบดาบ หัวใจของเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ในหู เขาวิ่งฝ่าแรงพลังที่พุ่งเข้ามา แต่ทุกก้าวเหมือนแบกน้ำหนักทั้งโลก เสียงคำรามของเงาดำดังขึ้นอีก ครั้งนี้แผ่นดินเริ่มสั่นรุนแรง เศษหินตกลงมาจากเพดานทีละก้อน แท่นศิลาที่แตกแยกเริ่มเรืองแสงเป็นเส้นสาย คล้ายยันโบราณที่ค่อยๆตื่นขึ้นจากการหลับไหล ชายชุดลาวโบราณตะโกน วางดาบลงกลางแท่นด้วยใจบริสุทธิ์อย่าคิดถึงพ่อเจ้าอย่าคิดถึงความแค้น คิดแค่บ้านเกิดของเจ้า เอกชัยวิ่งสุดแรง ท่ามกลางแสงที่ไหลวน ท่ามกลางเสียงอดีตที่เรียกหาทางเลือกใหม่ เขาเงื้อดาบขึ้นเหนือศีรษะ ดาบเริ่มสั่น ภาพในหัวเขาพลันชัดเจน ภาพพ่อยิ้มกลางท้องทุ่ง ภาพเด็กๆในหมู่บ้านเวียงคำ ภาพของแผ่นดินที่เขารักที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเพราะอดีตที่ไม่ถูกจัดการ เขาตะโกนสุดเสียง พอแล้ว แล้วฟันดาบลงกลางแท่นศิลา ทันใดนั้น แสงสีทองปะทะกับแสงสีดำ แรงกระแทกพุ่งออกไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบ และในเงียบนั้น เสียงกระซิบสุดท้ายจึงดังขึ้น ผู้ถือคำสัตย์ได้เลือกแล้ว ทันทีที่เสียงนั้นจางหายไป แสงสีทองจากดาบแผ่ขยายออกอย่างรวดเร็ว กลืนกินเงาดำที่ลอยอยู่เหนือแท่นศิลา เสียงกรีดร้องของสิ่งที่ไม่มีชื่อดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความโกรธแต่ด้วยความเศร้า ราวกับมันไม่ต้องการถูกปิดตาย แต่มันก็รู้ว่าตัวเองไม่ควรถูกปลดปล่อย แสงทุกอย่างในห้องโถงดับลงเพียงชั่ววินาที ความเงียบตกลงมาหนักแน่นจนเอกชัยได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง และแล้วแท่นศิลาก็ค่อยๆปิดตัวลงเอง รอยแยกหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ดาบในมือของเขาเย็นลงและค่อยๆเปลี่ยนเป็นหิน ราวกับหน้าที่ของมันจบลงแล้ว เอกชัยปล่อยมือดาบตกกระทบพื้นพร้อมเสียงเบา หาหะ ชายขายผักค่อยๆเดินเข้ามา แสงจากด้านหลังเผยให้เห็นน้ำตาคลอเบ้าของเขา เจ้าทำได้เจ้าหยุดมันได้ ชายชุดลาวโบราณยืนอยู่ไกลออกไป ดวงตาจับจ้องเอกชัย ก่อนจะพยักหน้าเบาๆอย่างยอมรับ เสียงฝีเท้าจากด้านบนเริ่มดังใกล้ แสงไฟฉายและเงาของทหารสาดลงมาจากทางเข้า แต่ครั้งนี้ไม่มีใครกราดยิง ไม่มีเสียงสั่งการ มีเพียงความเงียบและสายตาหลายคู่ที่มองเอกชัย เหมือนเขาเพิ่งเดินออกจากตำนาน หนึ่งในทหารเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง มีใครรอดไหมครับข้างบนสงบแล้ว ชายขายผักตอบแทน รอดสิเขานี่แหละ เด็กคนนี้คือคนที่โลกต้องจดจำ เอกชัยยังไม่พูดอะไร เขาหันไปมองแท่นศิลาอีกครั้ง สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่ยังคงนิ่งอยู่ใต้พื้นนั้น ไม่ใช่พลังที่น่ากลัวแต่เป็นพลังของความจริง ที่ถูกเก็บไว้เพื่อคนรุ่นต่อไปจะตัดสินใจว่าจะใช้มันอย่างไร ขณะที่เขาเดินขึ้นบันไดกลับสู่ผืนดิน ลมเย็นยามค่ำพัดผ่าน กลิ่นฝนและกลิ่นดินชื้นต้อนรับเขากลับสู่โลกแห่งความจริง ท้องฟ้ายังมืด แต่เส้นขอบฟ้าทางตะวันออกเริ่มมีแสงจาง หาหะ ดั่งประกายรุ่งอรุณของวันใหม่ วันที่อดีตถูกปล่อยวาง และอนาคตกำลังถูกเขียนขึ้นจากมือของคนธรรมดาที่กล้าเลือกทางที่ยากที่สุด เอกชัยก้าวขึ้นจากช่องลับที่ปิดผนึกไว้เบื้องหลัง ฝุ่นดินเกาะเต็มร่างกายแต่ในแววตามีเพียงความสงบ แสงอรุณแรกของเช้าเริ่มแต่ยอดไม้ สาดสีทองบางเบาลงบนใบหน้าของเด็กหนุ่มผู้เพิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล รอบตัวเขาคือความเงียบที่ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป แต่เป็นความสงบของคนที่รอดมา ชายขายผักยืนอยู่ไม่ไกล พยักหน้าให้อย่างอ่อนโยนพร้อมยิ้มเล็กน้อยที่ไม่เคยปรากฏบนใบหน้านั้นมาก่อน เจ้าเดินผ่านบททดสอบของบรรพชนแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าต้องเลือกว่าจะเดินทางต่อในเงาหรืออยู่ภายใต้แสง เอกชัยเงียบไปชั่วขณะ หันมามองหมู่บ้านเวียงคำที่อยู่ไกลออกไปท่ามกลางไอหมอกยามเช้า หลังคาเก่าๆต้นไม้สูงและกลิ่นควันไฟหุงข้าวยามเช้า ทั้งหมดคือชีวิตที่เขาอยากปกป้องเสมอ ชายชุดลาวโบราณเดินเข้ามาข้างเขา แท่นศิลานั้นจะไม่มีวันเปิดอีกจนกว่าคำสัตย์ใหม่จะถูกกล่าว เอกชัยถามเบา หาหะ แล้วถ้าอนาคตคนรุ่นใหม่ลืม ชายคนนั้นหันไปมองท้องฟ้า ก็หวังว่าใครสักคนจะฟังเสียงกระซิบของอดีตเหมือนที่เจ้าได้ยิน เสียงเครื่องยนต์ดังมาจากด้านหลัง รถของหน่วยพิเศษเริ่มขับเคลื่อนออกจากพื้นที่ ไม่มีคำสั่งจับกุมไม่มีการควบคุมตัว ทุกคนดูเหมือนเข้าใจว่ามีบางอย่างที่พวกเขาไม่ควรเข้าไปแตะต้องอีก เอกชัยหันไปมองชายทั้งสอง แสงแดดอุ่นแรกของวันเริ่มส่องลงบนดวงตาเขา แม้จะยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่เขากลับรู้สึกมั่นคงมากกว่าที่เคยรู้สึกในชีวิต เขายกมือไหว้ผู้เฒ่าทั้งสอง แล้วพูดด้วยเสียงเรียบ ข้าจะกลับบ้านไปเล่าความจริงในแบบของข้า ไม่ใช่ในหนังสือไม่ใช่ในข่าว แต่ในใจของคนที่ต้องฟัง จากนั้นเอกชัยก็หันหลังให้กับแท่นศิลา เดินไปตามทางดินที่เปียกชื้นจากฝนเมื่อคืน เสียงนกเริ่มขับขาน ท้องฟ้าเริ่มสดใสขึ้น เขาไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะนำอะไรมาบ้าง แต่เขารู้ว่าคำสัตย์ของผู้เฝ้าดินแดน ตอนนี้อยู่ในมือของเขาแล้ว เอกชัยเดินผ่านทุ่งหญ้าและลำธารที่เขาเคยวิ่งเล่นเมื่อยังเด็ก ทุกย่างก้าวเหมือนนำเขากลับสู่จุดเริ่มต้น แต่หัวใจกลับไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เมื่อเขาเดินเข้าเขตหมู่บ้านเวียงคำ ชาวบ้านเริ่มออกมายืนมองเงียบ หาหะ ไม่มีคำถามไม่มีเสียงทัก เพียงแค่สายตาที่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เขาเข้าใจได้ทันที ความภูมิใจความไว้วางใจและความเงียบสงบที่กลับมาอีกครั้ง แม่ของเขายืนอยู่หน้าบ้าน ใบหน้าอ่อนล้าของคนที่เฝ้ารอลูก เอกชัยเดินเข้าไปกอดเธอแน่น ไม่ต้องเอ่ยคำใดเธอก็รู้ กลางลานวัดที่เคยมีเสียงกลองยามวิกาล บัดนี้เงียบงันและเต็มไปด้วยแสงแดดยามสาย เอกชัยยืนมองต้นตะเคียนใหญ่ นึกถึงพ่อที่เคยนั่งเงียบๆอยู่ตรงนั้น เงาของเขายังเหมือนอยู่ที่เดิมไม่เคยจากไปไหน เขานำแผ่นหนังไปเก็บไว้ใต้แท่นไม้ในวัด ไม่ใช่เพื่อซ่อน แต่เพื่อรอวันที่ใครสักคนที่คู่ควรจะได้พบ เขาวางมันอย่างเบามือ แล้วเอ่ยคำสั้น หาหะ ขอบคุณพ่อ หลายเดือนผ่านไป เอกชัยกลายเป็นครูอาสาในหมู่บ้าน เขาไม่เคยเล่าเรื่องแท่นศิลา แต่ในชั้นเรียนของเขาเด็กๆทุกคนได้ยินเรื่องราวของอดีตที่ยังมีชีวิต ตำนานของสยามและลาว ของคำสาบานและของเลือดที่เลือดจะไม่ห้ำหั่นกันอีก เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องลานวัดในยามเย็น ขณะที่ท้องฟ้าย้อมสีทองอ่อน ต้นตะเคียนยังคงยืนเด่น ใต้รากลึกของมันมีคำสัตย์เก่าแก่ ที่แม้โลกจะเปลี่ยนแปลงเพียงใด ก็ยังคงเงียบงามและซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของมัน รอใครสักคนที่กล้ารับฟังอีกครั้ง